สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ วันนี้ออกมาอยู่นอกสถานที่อีกแล้วนะคะ เห็นด้านหลังอย่างนี้แปลว่าวิวอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นอีกแล้วค่ะ ซึ่งจะบอกว่าวันนี้พิเศษมากเพราะว่าหลายคนคิดว่าน่าจะเป็นวัดชื่อดังอะไรที่คนคุ้นเคยกันใช่ไหมไม่ใช่เลยนะคะ วัดที่วิวอยู่ตอนนี้เป็นวัดที่แบบอยู่กลางภูเขามายากมาก ต้องนั่งรถบัสนั่งอะไรมา เอาเป็นว่าคิดว่าถ้ามาเองน่าจะหลงนะคะพอดีครั้งนี้มีคนญี่ปุ่นพามาด้วย วัดที่วิวอยู่ตอนนี้คือวัดคัตสึโอจินะคะ ซึ่งดังมากในเรื่องของตุ๊กตาตัวสีแดงๆ ที่ถ้าแบบใครนึกถึงญี่ปุ่นก็จะรู้จักตุ๊กตาดารุมะนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้วิวก็เลยอยากมาเล่าเรื่องตุ๊กตาดารุมะให้ทุกคนฟังค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยววัดด้านในแล้วก็ไปฟังเรื่องตุ๊กตาดารุมะพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามวิวให้ครบทุกช่องทางนะคะ ติดตามแล้วก็พร้อมที่จะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เข้าไปในวัดกันเลย เหตุที่เราต้องมาที่วัดคัตสึโอจิแห่งนี้เพื่อมาเล่าเรื่องตุ๊กตาดารุมะนะคะ เพราะว่าวัดนี้เป็นวัดที่สร้างขึ้นมาเพื่อพูดถึงเรื่องชัยชนะโดยเฉพาะเลยคือจากประวัติวัดนะคะเขาบอกว่ามีพระจักรพรรดิองค์หนึ่งเนี่ยชนะจากอาการเจ็บป่วยอะไรต่างๆเขาก็เลยสร้างวัดนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งตุ๊กตาดารุมะตุ๊กตาตัวแดงๆเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นเครื่องรางของญี่ปุ่นใช่ไหมที่ช่วยให้เรื่องแบบว่าการโชคดีชัยชนะอะไรต่างๆ ดังนั้นที่วัดแห่งนี้ก็เลยจะมีตุ๊กตาดารุมะอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่จะเห็นว่าทุกส่วนของวัดเลยนะคะ ก็จะมีตุ๊กตาแดงๆดารุมะตั้งอยู่แม้ว่าตรงนี้จะเป็นตัวเล็กๆก็ตามเนาะ วัดเกี่ยวกับตุ๊กตาดารุมะทั้งทีนะคะ จะไม่เล่าถึงตุ๊กตาดารุมะเลยก็คงไม่ได้ เชื่อว่าตุ๊กตาด้านหลังเนี่ยเป็นตุ๊กตาที่หลาย ๆ คนน่าจะเคยเห็นกันมาแล้วนะคะ เวลาพูดถึงอะไรญี่ปุ่นญี่ปุ่น แต่ว่าเรารู้จักตุ๊กตาตัวนี้กันดีจริง ๆ หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้วิวจะเล่าให้ฟังนะคะ เห็นด้านหลังนี่นะก็เป็นตุ๊กตาดารุมะนะคะ เป็นเหมือนตุ๊กตาล้มลุกของญี่ปุ่น ก็จะเป็นตุ๊กตาสีแดง มีตาเบิกโพลงสองข้างใช่ไหมแล้วก็มีหนวดเครานิดนึงแต่หลายคนนะพอจะรู้มาบ้างว่าดารุมะเนี่ยเป็นตุ๊กตาที่เป็นเครื่องรางใช่ไหมคะ เวลาเราต้องการขอพรเรื่องอะไรที่แบบประสบความสำเร็จ หรือว่าขอพรเรื่องต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องไปซื้อตุ๊กตาดารุมะมาแล้วก็ขอพรโดยการวาดลูกตาให้ดารุมะใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยรู้ไหมว่าตุ๊กตาดารุมะเป็นตุ๊กตาที่หมายถึงใคร จริง ๆแล้วนะคะ ตุ๊กตาดารุมะเป็นพระที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์นะคะ แล้วถ้าใครเป็นคนที่ติดนิยายจีนกำลังภายในเนี่ยรับรองรู้จักองค์นี้แน่ๆนะคะ องค์นั้นก็คือท่านโพธิธรรมหรือว่าท่านอาจารย์ตั๊กม้อนั่นเองเฮ้ยพระอาจารย์ตั๊กม้อแห่งวัดเส้าหลินมาทำอะไรที่กลายมาเป็นตุ๊กตาดารุมะได้ไงนะคะ ลองพูดชื่อท่านช้าๆสิโพธิธรรมโพธิธรรมโพธิดารมะโพธิธารมะดารุมะนั่นเองนะคะ ซึ่งตุ๊กตาดารุมะเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นพระอาจารย์ตั๊กม้อนะดูจากหน้าตานะคะ ก็จะเป็นพระที่สวมชุดสีแดงก็คือเป็นแบบนักบวชชั้นสูงเขาบอกว่านักบวชชั้นสูงเนี่ยจะผ้าคลุมเป็นสีแดงแตกต่างจากนักบวชชั้นธรรมดานะคะ ส่วนหนวดเคราอะไรนี่ก็ชัดเจนมากเป็นพระอาจารย์ตั๊กม้อนะคะ ส่วนใครสงสัยว่าพระอาจารย์ตั๊กม้อเป็นใครนี่ก็อาจจะไม่ค่อยได้อ่านหนังจีนเท่าไหร่นะก็เป็นอาจารย์ผู้คิดค้นลัทธิเซนขึ้นนะคะแล้วก็อยู่ที่วัดเส้าหลินของจีนนะ ซึ่งความเชื่อเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าท่านอาจารย์ตั๊กม้อเนี่ยนั่งสมาธิอยู่ แป ดถึงเก้า ปี เพื่อที่จะแบบว่าบรรลุหลักลัทธิเซนอะไรสักอย่างนะแต่ว่าเรื่องตุ๊กตาดารุมะเนี่ยเขาก็เอาเรื่องนี้มาอธิบายว่าหลังจากที่นั่งสมาธิมาแปดปีเก้าปีหันหน้าเข้ากำแพงไม่กินข้าวกินปลาเลยเนี่ยแขนขาของท่านก็หลุดออกจากตัวนะคะก็เลยกลายเป็นตุ๊กตาดารุมะที่ไม่มีแขนไม่มีขาแบบนี้นี่แหละค่ะแล้วที่สำคัญนะเขาบอกว่าบางเวอร์ชันเนี่ยก็จะเล่าไปอีกอันนี้เป็นแบบนิทานเป็นตำนานนะดังนั้นอย่าเอาว่ามัน make sense อะไรเท่าไหร่นะคะเขาบอกว่าหลังจากที่นั่งสมาธิมาแปดปีปุ๊บปรากฏว่าถึงกำหนดปีสุดท้ายแล้วตั้งใจจะไม่กินไม่นอนไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมปรากฏปีสุดท้ายเผลอหลับก็เลยตื่นมาแล้วโมโหตัวเองนะคะเอามีดขึ้นมาแล้วก็เฉือนเปลือกตาตัวเองเนี่ยทิ้งไปเลยปึ๊ดก็เลยกลายเป็นตุ๊กตาที่ตาเบิกโพลงไม่หลับตาแบบนี้นี่แหละค่ะซึ่งตุ๊กตาดารุมะเนี่ยความเชื่อนี้ก็ไปผสมรวมกับตุ๊กตาล้มลุกแบบญี่ปุ่นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะเริ่มเมื่อผสมรวมกันปุ๊บก็เลยกลายเป็นความเชื่อที่ว่าใครที่ต้องการความสำเร็จหรือใครต้องการอะไรเนี่ยก็จะมาไหว้มาบูชาตุ๊กตาดารุมะกันเพราะเชื่อว่าทุกครั้งที่เราแบบไม่สำเร็จล้มลงไปเราก็ต้องลุกขึ้นมาใหม่จนมันมีคำพูดของญี่ปุ่นเนี่ยเขาพูดเอาไว้ว่าล้มเจ็ดครั้งลุกแปดครั้งนะคะก็ประมาณนั้นประมาณว่าต่อให้มันไม่สำเร็จเดี๋ยวฉันก็ต้องลุกขึ้นมาใหม่เป็นความเชื่อประมาณนี้ค่ะแต่ถามว่าตามความจริงแล้วเนี่ยถ้าไม่เอาแบบเป็นตำนานแบบว่าอยู่ดีๆก็เกิดขึ้นมาจากอากาศธาตุเนี่ยตุ๊กตาดารุมะเกิดขึ้นมาได้ไงนะคะเขาก็เชื่อกันว่าตุ๊กตาดารุมะเกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งนะคะซึ่งวัดแห่งนี้คิดค้นตุ๊กตาดารุมะขึ้นมาเพราะว่ามีคนมาขอเครื่องรางเยอะเกินไปค่ะจนพระทำไม่ทันนะคะดังนั้นพระวัดนี้นะคะก็เลยคิดค้นแม่พิมพ์ขึ้นมาแล้วก็บอกว่าโอเคใครอยากได้เครื่องรางก็ทำเปเปอร์มาเช่จากแม่พิมพ์นี้เป็นรูปตุ๊กตาดารุมะแล้วก็ขอพรเองอะไรเองวาดรูประบายสีเองได้เลยรู้กันใช่ไหมคะว่าเครื่องรางแบบญี่ปุ่นเนี่ยมีวันหมดอายุเนาะก็จะมีอายุอยู่ได้ประมาณหนึ่งปีนะคะหลังจากที่เช่าหรือบูชาไปแล้วหนึ่งปีต้องเอาไปคืนวัดแล้วเขาจะไปเผาทิ้งนี่ก็เป็นที่มาของตุ๊กตาดารุมะนะคะสำหรับคนที่ฟังแล้วอินอยากขอพรกับดารุมะนะคะก็สามารถมาซื้อตุ๊กตาดารุมะแบบนี้ไปได้นะก็เป็นเปเปอร์มาเช่เห็นไหมว่าจะไม่มีตาเขียนอยู่นะคะสิ่งที่ต้องทำนะคะคือเช่าตุ๊กตาดารุมะนี้แล้วก็เดินไปที่บริเวณ main hall นะคะตรงที่ไหว้พระแล้วก็เอาตุ๊กตาดารุมะเนี่ยไปขอพรขอพรเสร็จก็เอาปากกานะคะเขียนด้านหลังเลยว่าเราต้องการอยากได้อะไรเขียนเสร็จปุ๊บก็เอาตุ๊กตาดารุมะเนี่ยอังควันธูปใช่ไหมพออังควันธูปเสร็จก็เขียนตาหนึ่งข้างขอพรนะคะแค่ข้อเดียวเท่านั้นตุ๊กตาดารุมะหนึ่งตัวขอได้แค่หนึ่งอย่างนะคะแล้วส่วนใหญ่เขาจะขอเป็นเรื่องใหญ่ๆในชีวิตกันแล้วก็ก็เอาตุ๊กตาดารุมะนี้กลับบ้านไปนะคะเอาไปนั่งพิจารณาไปเรื่อยๆก็คือทุกครั้งที่เราพยายามจะทำให้สิ่งนั้นสำเร็จอะเราก็หันไปมองดารุมะแล้วก็ให้นึกถึงความตั้งใจของเราวันที่เราขอกับตุ๊กตาดารุมะนะคะเสร็จปุ๊บเมื่อไหร่ก็ตามที่ความหวังนั้นอะสำเร็จก็เขียนตาอีกข้างหนึ่งของดารุมะให้ดารุมะมีตาครบทั้งสองข้างแล้วก็เอามาคืนที่วัดค่ะซึ่งวัดแต่ละวัดเนี่ยโดยเฉพาะวัดที่แบบเชี่ยวชาญด้านดารุมะก็จะมีวันที่เขาจะเผาตุ๊กตาดารุมะที่เอามาคืนเนี่ยพร้อมกันทั้งปีเลยนะคะก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งที่น่าดูนะนะ ตรงนี้คือความเก๋นะคะ คือเขามีวัดที่แบบชื่อดังประมาณ แปดสิบแปด วัดใช่ไหม เขาก็เลยรวมทรายของแต่ละวัดนะคะ มาฝังไว้ใต้พระพุทธรูปตรงนี้ ก็คือให้เราเนี่ยมาถึงแล้วก็เอาเท้าเหยียบ จึ๊บ แปลว่าเราไปเหยียบวัดนี้แล้ว ก็ให้เหยียบให้ครบทั้ง แปดสิบแปด วัด ก็คือเหมือนไหว้ทั้ง แปดสิบแปด วัดในรอบเดียวนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกนะคะ วัดนี้เน้นเรื่องดารุมะใช่ไหมคะ ท่านโพธิธรรมก็คือเป็นวัดแบบในนิกายเซนอะไรประมาณนี้ดังนั้นที่ดูไม่ใช่วงต้นไม้นะคะ คือให้เราอ่ะเข้าไปแล้วก็เดินวนรอบเหมือนเวียนเทียนนะ แต่ว่าเดินทั้งหมดเจ็ดรอบ เดินเข้าแล้วก็เดินออกเจ็ดรอบเสร็จแล้วก็ไปนั่งสมาธิ คือเป็นเหมือนกับว่าให้เราทำอะไรซ้ำๆๆๆเพื่อที่เราจะได้มีสมาธินะคะ ก็เป็นให้บรรลุวิธีแห่งเซนทำนองนี้แหละ ถ้าใครอยากมาเที่ยววัดเนี้ยจริงๆแล้วตอนช่วงซากุระหรือช่วงใบไม้เปลี่ยนสีที่นี่เนี่ยนะคะ ก็จะสามารถชมใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็ซากุระได้ด้วยที่สำคัญมันมีตรงนี้อยู่ ถ้าเดินมาตรงนี้นี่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 ก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ วิวข้างหลังสวยไหมไม่รู้แต่วิวข้างหน้าสวยมากนะจ๊ะ ไม่ใช่นี่ point of view ไม่ใช่จุดชมวิว วัดคัตสึโอจิแห่งนี้ก็เป็นวัดที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงด้านชัยชนะอะไรต่างๆ ดังนั้นใครที่ต้องการชัยชนะใครที่อยากประสบความสำเร็จทั้งด้านการเรียนการกีฬานักการเมืองที่จะลงเลือกตั้งอะไรต่างๆ แม้แต่ยากุซ่าก็ตามนะ ก็จะมาไหว้ที่วัดนี้เพื่อแบบว่าให้ได้รับชัยชนะนะคะ เพราะว่าเขาว่าตุ๊กตาดารุมะของที่เนี่ยมีชื่อเสียงอะไรประมาณนี้ แถมนะคะไม่เกี่ยวกับดารุมะแต่ว่าเข้ามาในวัดนี้เรานึกได้ว่าตามอารยธรรมญี่ปุ่นอะไรต่างๆเนี่ยนะเวลาเขาพูดถึงความสวยงามของญี่ปุ่นเนี่ยเราจะพูดถึงสามเรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกก็คือโมโนโนะเวเระซึ่งโมโนโนะเวเระเนี่ยแปลว่าแบบเข้าใกล้ธรรมชาติความเป็นธรรมชาติอะไรต่างๆนะดังนั้นเวลาเราเข้าไปที่สถานที่ญี่ปุ่นจ๋าๆที่เป็นแบบเป็นวัดหรือเป็นอะไรประมาณนี้นะคะก็จะเห็นว่ามันจะต้องใกล้ชิดธรรมชาติวัดจะต้องมีแบบต้นไม้มีอะไรประมาณนี้อันที่สองนะคะก็คือซาบิซาบิคือความนิ่งความเงียบเขาจะต้องแบบว่าสงบแบบเซนๆนิดนึงนะคะและสุดท้ายนะคะอันนี้ก็เป็นความงามของญี่ปุ่นเหมือนกันคือยูเงนนั่นเองความลึกลับนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะแถมอีกอย่างนึงที่เห็นในวัดนี้นะคะจำคลิปที่แล้วของวิวได้ไหมที่บอกว่าวัดกับศาลเจ้าต่างกันยังไงที่เราเข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะเราบอกว่าคัตสึโอจิจิใช่ไหมอันนี้แปลว่าวัดเราอยู่ในวัดนะคะเดินเข้ามาทุกอย่างเราเห็นเป็นวัดมีพระมีอะไรแต่ว่ามันมีส่วนเล็กๆที่อยู่ในวัดนะคือมันสามารถผสมรวมกันได้นะคะความเชื่อแบบญี่ปุ่นเห็นด้านหลังนั่นไหมมีสะพานเล็กๆเดินเข้าไปเป็นเหมือนศาลเจ้าเล็กๆอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็มีเสาโทริอิอยู่ข้างหน้าตรงนี้จะเป็นโซนที่เป็นศาลเจ้าเล็กๆที่ซ่อนอยู่กลางวัดของญี่ปุ่นค่ะก็อันนี้เป็นข้อแตกต่างถ้าใครอยากดูเต็มๆก็ไปดูได้ตรงนี้นะคะวิวเคยเล่าเรื่องศาลเจ้ากับวัดที่แตกต่างกันไว้แล้วเนาะว่าต่างกันยังไงอะไรยังไงถ้าเราเข้ามาเราจะดูรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนคือวัดตรงไหนคือศาลเจ้าค่ะก็ถ้าใครสนใจก็ลองมาได้นะคะอยู่ที่บริเวณมิโนะนะมิโนโอะใกล้ๆกับโอซาก้านะคะก็เดินทางอาจจะลำบากนิดนึงนั่งรถไฟมาแล้วก็ต่อบัสเข้ามาที่นี่นะคะก็ลองศึกษาข้อมูลกันดูไม่น่ายากค่ะทำไมคนข้างหลังยืนนิ่งขนาดนั้นคะ
มาเป็น background ให้ Point of View
อ๋อมาเป็น background นะคะก็เอาเป็นว่าฝั่งนี้ก็มีคลิปเกี่ยวกับวัดนี้เหมือนกันน่าจะเป็นคนละสไตล์กันฝั่งนี้คือให้ข้อมูลเรื่องตุ๊กตาดารุมะฝั่งนี้คือพาเที่ยวรอบวัด
ใช่
ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อยากให้วิวพาไปเที่ยวที่ไหนอีกอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ อยากให้ไปที่ไหนอะไรยังไงคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะไหว้พระเสร็จแล้วก็ช้อปปิ้งเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
จะมีของเกี่ยวกับดารุมะขายมากมาย ไม่ใช่แค่เครื่องรางนะ ขนมขนมอะไรก็มีนะคะสำหรับใครที่ชอบดารุมะนะจ๊ะ พูดเหมือนเขาจ่ายแล้วเขาก็ไม่ได้จ่ายด้วย แต่ว่าอินนะวัดนี้สวยจริง แต่ว่ามายากนิดนึง นี่อะไรซอสหอยนางรมดารุมะเหรอ <laughs> โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน อาจจะงงๆนิดนึงตอนจบนะจ๊ะ บ๊ายบายไปด้วยหน้าตาดารุมะแล้วกัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ